สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมนตานะครับ วันที่ สิบหก นะครับ พฤษภาที่จะถึงนี้เนี่ย ก็คือวันพฤหัสนะครับ เรามีนัดกันนะครับที่ ช่วงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าที่วัดโป่งลีนะครับ บริเวณเขาเขาคึมนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่าย จะมีพิธีนะครับ ไหว้ครูของพระอาจารย์บุญเรือนนะครับ วัดหนองสองห้อง นะครับ จังหวัดกาญกาญจนบุรีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะฮะท่านใดที่พอมีเวลานะครับ ขอให้เข้าไปร่วมงานนะครับ โดยเฉพาะการสักการะนะครับ พ่อปู่เขาเขาคึมนะครับ ถือว่าเป็นมงคลแห่งแห่งชีวิตนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าคนที่เข้าไปสักการะนะครับ ไปขอพร ไม่ว่าจะเป็นศาลพ่อปู่เขาคึมหรือ ศาลเจ้าพ่อหัวช้างนะครับ ของเขาเขาคึมเนี่ย เราจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในในชีวิตโดยเฉพาะ สายมูนะครับ ที่เป็นลูกหลานนะครับ ที่มีในเรื่องของแร่เขาคึมเนี่ย สมควรที่ที่จะไปนะครับ ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นในเรื่องของเกจิอาจารย์ที่เคยมาช่วยทางของทางบ้านมนตาเรานะครับ พระอาจารย์บุญเรือนนะครับ เกจิจอมขมังเวทของกาญจนบุรีท่านจัดงานพิธีไหว้ครู อันนี้ถ้าเกิด ถ้าเราพอมีเวลาก็สามารถไปได้ทั้งสองสองสถานที่เลยนะครับ พูดถึงในเรื่องของแร่เขาคึมเนี่ย นะครับ ตามตำนานเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็น แร่แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองเป็นของทนสิทธิ์ นะครับ โบราณเชื่อว่ามีในเรื่องของเทพเทวาให้การคุ้มครองปกปักรักษา นะครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยจากหลายๆคลิปถ้าเราเราได้ดูนะครับ แม้กระทั่งคนที่เป็นเกจิอาจารย์เองอาทิ หลวงพ่อนุภาพเจ้าวาดวัดโป่งลีนะครับ หรือว่า หลวงตาอ๋อยนะครับ วัดโคกแยนะครับ หรือพระอาจารย์บุญเรือน นะครับ พระอาจารย์มงคลที่เป็นพระพระธุดงค์นะครับ ที่ว่าท่านต้องเดินทางไปจาริกตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มีแร่กายสิทธิ์ของเขาคึมเนี่ยติดตัวนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์มงคลนะครับ พระพระธุดงค์ที่เคยเข้าเข้ามาจำจำวัดระยะหนึ่งที่ วัดโคกแยวัดโคกแยนะครับ จังหวัดกาญกาญจนบุรีเนี่ยบริเวณเขาคึม ท่านก็บอกว่าการที่เขาท่านได้ได้ได้ธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ท่านก็พบเจอในเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ ซึ่งหลายหลายต่อหลายครั้งเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านก็แทบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยความตั้งใจนะครับ ในเรื่องของ อ่าความความเป็นพระเนี่ยนะครับ ท่านก็แสวงหาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตัวจนกระทั่งได้เข้ามาในบริเวณเขาอึมครึม ซึ่งท่านก็ได้ในเรื่องของผ้าเกสิทธิ์นะครับ ที่ติดตัวไป รวมถึงสิ่งที่ก็เรียกว่าแร่ที่ท่านสามารถที่จะช่วงที่มาจำวัดอยู่ที่วัดโคกแย้เนี่ยท่านก็ได้ติดตัวมา ท่านก็จะเอาสิ่งพวกนี้ไปช่วยเหลือคนที่เขาด้อยด้อยโอกาสนะครับแร่เขาอึมครึมเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นแร่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีความมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของแร่เนื้อท้องปลาไหลนะครับ เนื้อท้องปลาไหลเนี่ย ถ้าเราดูนะครับ ก็จะเป็นแร่เนี่ยนะฮะที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแร่เนื้อแร่ที่มีความมันมันวาว แต่ถ้าเกิดด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อแร่นะทะลุหินออกมา เนื้อท้องปลาไหลเนี่ยจัดเป็นแร่แร่กายสิทธิ์นะครับ มีฤทธิ์อยู่ในอยู่ในตัวเอง แล้วที่เด่นของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาก็จะมีในเรื่องของธาตุไฟหรือเตโชธาตุที่สูงมากนะครับ เนื้อท้องปลาไหลเนี่ยจะเป็นหนึ่งในแร่นะครับ ที่มีสีแดงแล้วก็ที่มีฤทธิ์นะครับ โบราณเชื่อกันนะครับ ว่าใครได้ครอบครองเนี่ย ถือว่าสุดยอดนะครับ เท่าที่ผ่านมาเนี่ย มีมีหลายท่านเนี่ยได้สอบถามมา เขาบอกว่าเขาจะเวลาเขาบูชาในเรื่องของแร่เขาอึมครึมเนี่ย เขาควรจะเอาชนิดไหนหรือแบบไหนดี อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกสิทธิ์เนี่ยนะครับ เขาจะเลือกผู้ครอบครองเอง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะไปที่เขาอึมครึมเอง หรือเราจะมาที่บ้านมนตาสาขาไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกรุงเทพเป็นของกบินทร์บุรีขอนแก่นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วเราถูกใจอันไหนนะครับ แล้วเราต้องชะตากับแร่เขาอึมครึมชิ้นไหนเนี่ย อันนั้นก็คือของของเรา หลายคนนะครับที่เข้ามาบ้านบ้านมนตาเราเนี่ย แล้วก็ได้เอาสิ่งพวกนี้กลับไปนะครับ แล้วประสบในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาในในในชีวิตก็มาก เมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีในเรื่องแร่หายากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสี ไม่ว่าจะเป็นสีปีกแมงทับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อท้องปลาไหลนะครับ ที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ หลายคนเอาไปเนี่ยแล้วพบว่าเปลี่ยนชีวิตของเขาได้จริงๆนะครับ สิ่งจะมีสิ่งดีๆเนี่ยไหลเข้ามาอยู่ในอยู่ในชีวิตเขา ต้องบอกก่อนว่าบ้านมนตาเราเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่รวบรวมในเรื่องของ ความเชื่อในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราต้องใช้วิจารณญาณนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนส่วนบุคคล หลายคนที่มีความเชื่อ ทางด้านนี้เนี่ยเขาเอากลับไป เขาก็พบว่า มีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตเขานะครับ หลายคนไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในใน ในประเทศเราหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเช่นมาเลเซียหรือว่า ฮ่องกงนะหรือแม้กระทั่งชาวจีนหรือสิงคโปร์เนี่ย ที่เข้ามาเขาก็ดูในเรื่องพวกนี้กลับไป สิ่งเสริมเนี่ยต้องบอกกันก่อนเลยนะว่าอยู่คู่กับ คนสายมูมานานแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าเราชื่นชอบแบบไหนนะครับ อะไรที่คือของของเราที่ อ่าเป็นของของเราเนี่ย ถ้าเราได้มาครอบครองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยครับ อย่างถ้าเกิดเราเราเห็นเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยนะครับจะเป็นก้อนใหญ่ นะครับ เนี่ยนี่คือ แร่เขาคึมที่เป็นของแท้นะครับลองสังเกตดูเนี่ย เขาจะเป็นมันวาวตลอดนะครับ มันวาวตลอดแล้วก็หน้าแร่เขาจะเป็นในเรื่องของ สีดำ บางคนก็จะเรียกแร่เขาคึมชนิดนี้ว่าเหล็กไหลพญาเพชรดำ ซึ่ง ถ้ามีก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะมีสิ่งสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามานะครับ บ้านมุนตาเราเนี่ย ถ้าสังเกตให้ดีนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ไว้ เราไม่ได้เก็บนะเรา รอให้ผู้ครอบครองในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ย มาเอาไป นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเยอะนะครับที่เอาไปแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนี่ยมากมาย นะครับ ก็อยากจะฝากบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ มีอยู่จริงสิ่งเสริมที่เป็นมงคลเนี่ย มีนะครับ ลองสังเกตที่จากไหนไหมครับจากนักธุรกิจใหญ่ๆอ่ะ ทำไมเขาถึงห้อยเครื่องรางหรือของขลังเขาเนี่ยหลักสิบล้านเพราะเขามีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เราไม่ได้มีแบบเขา นะครับ เราไม่ได้มีมากแบบเขาแต่ผมเชื่อว่าความความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้แตกต่างกัน ดังนั้นหาในเรื่องของสิ่งที่เหมาะสมนะครับ สิ่งที่เราคิดว่าใช่ นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของ ความเป็นอยู่ในชีวิตของเราให้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากฝากกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับสิ่งพวกนี้เนี่ย จะดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่ในเรื่องของความศรัทธานะครับ ความศรัทธาแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ ในสิ่งที่เราเอามา ถ้าเราเชื่อในเรื่องของพุทธคุณนะครับ เชื่อในเรื่องของเทพเทวา เชื่อในเรื่องของ ความศรัทธาของตัวเรา ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์เนี่ยย่อมเกิด นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาเนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมแนะนำให้ไปวัดโป่งลีนะครับ เวลาเจ็ด เจ็ดนาฬิกาเราไปสักการะพ่อปู่เขาอึมครึมกันนะครับ แล้วก็ไปสักการะ เจ้าพ่อหัวช้างนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย ถ้าคนไหนที่ยังมีเรื่องกังวลว่าในเรื่องของการติดขัด นะครับ ในเรื่องของสิ่งแฝงหรือสิ่งไม่ดีที่อยู่ติดกับตัวเนี่ย แนะนำนะครับ ไปหาพระอาจารย์บุญเรือนนะครับ เจ้าของเวทของกาญจนบุรีเนี่ย ท่านจัดงาน แล้วนอกจากท่านท่านจัดงานไหว้ครูแล้วเนี่ย ท่านยินดีที่จะดูในเรื่องของดวงชะตานะครับ หรือถ้าคนไหนที่มีสิ่งไม่ดีท่านก็พร้อมที่จะช่วยนะครับ ในเรื่องของการอาบน้ำมนต์ให้เอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไป ผมเชื่อว่าณวันนั้นเนี่ยเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าสิ่งดีๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่ในในตำนานมานานของกาญจนบุรีเนี่ยครบถ้วนนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นการบอกเล่านะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเรามามาติดตามในเรื่องของ ประสบการณ์นะครับ ของคนสายมูรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเราจะมีการบอกเล่ากันนะครับ ว่า มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ